สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ อันนี้เป็นคลิปพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกสี่ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านนะครับ ผ่านเข้ามาแล้วนะครับ ตั้งใจลงเข้ามานะฮะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจกับพ่อหมอด้วยในการทำคลิปพยากรณ์ในทุกๆเดือนต่อไป นะครับ การทำนายนี้นะครับ เป็นการทำนายโดยกว้างครับ ไม่ได้เจาะจงถึงผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะ แต่หากรู้ว่าตนมีลัคนาหรือราศีสถิตอยู่ที่มิถุนนะ ก็ให้ดูคลิปนี้เป็นแนวทาง แนะนำนะครับ โดยส่วนตัวแนะนำให้ดูควบคู่กับนักพยากรณ์ท่านอื่นด้วย จะเป็นศาสตร์ไพ่ก็ดีนะครับ จะเป็นศาสตร์คำนวณหรือศาสตร์ใดก็ตามแต่ที่ท่านมีความผูกพันหรือมีความชื่นชอบประกอบไปด้วย อย่างน้อยการฟังเยอะนะครับ เราได้มีข้อพิจารณาในการเดินหมากในเดือนถัดไปได้ดีมากยิ่งขึ้น นะครับ สำหรับชาวลัคนาลัคนาราศีมิถุน ไพ่ที่เปิดมาเป็นใบแรก อิทธิพลโดยรวมในเดือนกุมภาพันธ์ The Chariot นะครับ The Chariot เราบอกว่าเหนื่อย เหนื่อยเหมือนเดิมนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนเป็น เอ่อ ลัคนาราศีที่เหนื่อยแล้วก็หนักอะไรมาค่อนข้างหลายปีและติดต่อกันนะครับ แล้วก็ในเดือนนี้ก็ยังคงเป็นอีกเดือนครับ ที่เราก็ต้องตั้งหน้าต่อสู้ต่อไป เดินทางต่อไปยังไม่ใช่จุดหมาย ยังไม่ใช่จุดที่เราสามารถที่จะพักได้ เป็นจุดที่ทดสอบกำลังใจนะครับ อีกหนึ่งเดือน กำลังใจในการที่จะก้าวฝ่าต่อสู้นะครับ กับปัญหาอุปสรรคนานับประการ นะ แต่ก็ต้องบอกว่า The Chariot เนี่ย มันเป็นไพ่ของชัยชนะ ในท้ายที่สุดนะครับ ในท้ายที่สุด เพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะสำเร็จ กว่าที่เราจะชนะได้ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย เปรียบเหมือนเอดิสันสมมตินะฮะ เอดิสันให้ข้อคิดที่ผมค่อนข้างจำได้อย่างแม่นอย่างนั้นเลยคือว่าเขาก็แค่ ค้นพบวิธีการที่ล้มเหลว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง แต่ไปสำเร็จหนึ่งครั้งในครั้งที่ หนึ่งหมื่น อะไรแบบนี้ครับ ผมเชื่อว่าจะเปรียบเลยกับชาวลัคนาราศีมิถุนก็ไม่ผิดเพี้ยนมากนักนะครับ ตอนนี้เราอาจจะอยู่ในการอยู่ในขั้นล้มเหลวขั้นที่ แปดพันห้าร้อย ก็ได้นะครับ เหลืออีกไม่เท่าไหร่เหลือไม่เท่าไหร่ เราก็จะได้ค้นพบวิธีการหนึ่งเดียวที่สำเร็จนะ เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนนะครับ ลัคนาราศีมิถุนนะครับ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการงานนะครับ ได้มาเป็นสี่ถ้วย ได้มาเป็นเก้าเหรียญ ได้มาเป็นสี่ดาบ ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เรื่องของการงานเนี่ย ถ้าใครที่ทำงานส่วนตัวนะครับ อาชีพอิสระ ก็ถือว่าพอพอพึ่งพาได้นะครับ พอพึ่งพาได้แต่ไม่ถึงขั้นว่าจะมีเอ่อ ทำแล้วนะครับ มีเงินเยอะเงินเหลือแล้วไปโปะหนี้โปะสินอะไรอะไรเงี้ยมันยังไม่ใช่คำตอบ แต่ก็ถือว่าทำให้คุณสามารถดำรงชีพได้นะครับ ด้วยตัวคนเดียวแล้วก็ถ้าสมมุติเอ๊ะเดือนกุมภาพันธ์ งานนะค่อนข้างโอเคนะ แต่อย่างที่บอกว่าเลี้ยงได้คนเดียว ถ้าอยากจะซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะ เป็นรางวัลให้ตัวเอง อาหารสักหนึ่งมื้อ ตอบแทนตอบคุณตัวเอง หรืออะไรก็ตามแต่อันเนี้ยก็พอจัดสรรปันส่วนได้นะครับอ่าในเรื่องงานมันเป็นแบบนั้น หรืออาจจะมีงานเก่าๆนะครับ งานเก่าหรือประสบหรือคุณเคยทำงานเรื่องไหนมาประสบการณ์เก่าๆของคุณมันก็จะช่วยหรือได้กลับไปทำงานเก่าๆนะครับไพ่เลขเก้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งของของเก่านะฮะแล้วก็เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครที่เอ่ออยากจะได้งานนะครับ อยากจะได้งานหรืออะไรก็ตามแต่ ในช่วงของเอ่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับไพ่เลขเก้ามาปรากฏก็ อยากจะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ว่า แต่ดูแล้วอ่ะอาจจะยังไม่คือ คือยังไงเราต้องถ้าเราอยากให้ท่านช่วยจริงๆ เราก็ต้องแสดงเจตจำนง เราก็ต้องเป็นคนที่จริงจังในการที่จะรักษาสัจจะรักษาคำพูดนะครับ แต่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เวลาที่อยากทำอ่ะก็เต็มที่นะ แต่เวลาที่เบื่อก็โยนทิ้งไปดื้อๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความ เขาเรียกว่าความความ sustainable ความความคงที่อ่ะชาวลัคนาราศีมิถุนนะจะเป็นข้อข้อด้อยที่สุด แล้วมันอาจจะส่งผลให้โอเค ถ้าคุณตั้งสัจจะอยากจะได้นั่นนู่นนี่จริงจะทำสิ่งนั้นจริงเพื่อเป็นข้อพิสูจน์เป็นการรักษาสัจจะนะครับ สุดท้ายที่สุดมันจะแพ้ภัยตนเองเพราะว่าคุณคนลัคนาราศีมิถุน เอ่อไม่ได้ไม่ได้เสถียรภาพมีเสถียรภาพในการทำอะไรได้ยืดยาวขนาดนั้นนะครับ อ่าลองได้ถ้าคุณตั้งใจจริงๆนะถ้าคุณตั้งใจจริงๆผมเชื่อว่าท่านช่วยแหละ แต่ด้วยความที่เราเป็นเราอ่ะเราจะรู้กันอยู่ว่าเราเราเบื่อเราก็ทิ้งแล้วเราก็ไม่สนใจด้วยมันเป็นแบบนั้นไพ่ในโทอนาคตมันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าเป็นสี่ดาบขึ้นมาเตือนครับถ้าไปขอไปนั่นนู่นนี่แล้วก็ตามแต่แล้วทำได้ไม่จริง ก็เป็นสี่ดาบก็ก็อดหวังอดไปแต่อย่างแต่อย่างน้อยขอให้ได้ทำเดี๋ยวถ้าคุณมีมีเป้าประสงค์อะไรจริงๆนะครับขอให้ตั้งใจขอให้ เอ่อทำในสิ่งที่ได้ลั่นสัจจาไว้นะครับ เรื่องของการเงินนะครับอันนี้มีปัญหาเลยแหละนะ เอ่อได้มาเป็น Queen of Pentacles นะครับสิบดาบแล้วก็เป็นหกดาบ เอ่อด้วยลัคนาราศีมิถุนเนาะดวงมันตกมาหลายปีนะครับแล้วก็ในณปัจจุบันเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราต้องบอกว่าดาวประจำตัวคือดาวพุธ นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสักครึ่งปีครึ่งเดือนนะครึ่งเดือนแรกของกุมภาพันธ์อยู่ในภพมรณะนะครับกุมคู่กับดาวเสาร์นะครับแล้วก็อยู่กับดาวห้าดาวพฤหัสแล้วก็ดาวอาทิตย์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวดาวอาทิตย์กับดาวพุธดาวประจำตัวคุณเนี่ยก็จะย้ายออกประมาณสักช่วงกลางปีหลังก็จะค่อยๆดีขึ้นแหละแต่ในสภาวะของต้นเดือนเนี่ยด้วยการเดินของดวงดาวเนี่ย มันก็เลยส่งผลว่าตัวคุณไปอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเบื่อ อะไรมันเหมือนอารมณ์เหมือนดวงตกขั้นสุดอะไรเงี้ยนะครับ อืมทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรก็ไม่ค่อยดี พลังในชีวิตตัวเองก็รู้สึกไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ มีไปจับกลุ่มกับคู่ดวงดาวและการงานก็จริงนะครับ กลุ่มอยู่กันกลุ่มอยู่ด้วยกันแต่ว่า ทั้งการงานแล้วก็คู่ครองอ่ะดาวห้าดาวพฤหัสอ่ะเขาก็อยู่ในภพเอ่ออยู่ในภพของคู่ศัตรูของเขาแล้วเขาก็มีค่าเป็นนิจก็คือเขาไม่มีกำลังเขาก็ช่วยเหลือคุณไม่ได้ก็กลายเป็นว่าคุณเองก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเท่านั้นแล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวเองออกจากวิบากกรรมเพราะอยู่ในภพมรณะอืมตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างแท้จริงครับชาวลัคนาราศีมิถุนเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานแล้วก็การงานเกี่ยวข้องกับการเงินอยู่แล้ว สิ่งที่ปรากฏก็คือ รายจ่ายมันยังมีอยู่นะเป็นภาระเบื้องหลังที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับสิบดาบอะบอกได้เลยว่าในเดือนกุมภาพันธ์อะเรื่องเงินอะติดขัดแน่นอนนะครับยากแล้วก็แต่ว่าโอเคในเดือนถัดไปมันเป็นหกดาบอะมันน่าจะมีหนทางวิธีการหรืออะไรก็ตามแต่ที่มา ผ่อนปลนนะครับมาแบ่งเบาภาระของเราให้รู้สึกว่ามันมีทางเดินที่สะดวกมากยิ่งขึ้นมองเห็นลู่ทางมากยิ่งขึ้นหรือมีความสบายใจมากยิ่งขึ้น แต่สองใบนี้อิทธิพลมันคือ The Tower นะครับสิบบวกหกเป็นสิบหกเพราะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่อาจจะต้องจ่ายไปโดยฉับพลันโดยไม่ทันยั้งคิดนะครับอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของถูก สิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามากระทบแล้วจะต้องรีบ รีบจ่ายรีบจ่ายออกไปเพื่อรักษาบางสิ่งบางอย่างเอาไว้มันเป็นลักษณะโทนแบบนี้นะครับนั้นเดือนนี้หนักหน่อยนะเรื่องการเงินชาวลัคนาราศีมิถุน ส่วนเรื่องความรักก็ไม่ได้แพ้กันครับ ได้มาเป็นเจ็ดดาบ นะครับอ่ะเจ็ดไม้เจ็ดดาบแล้วก็เป็นสองเหรียญนะครับ เอ่อ ก็เรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าใครที่มีคู่มันก็ยังเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราเองก็ต้องต่อสู้นะครับเพื่อที่จะให้ความรักนี้ยังคงอยู่ อะไรแบบนี้แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งแฟนเราก็เหมือนกับว่า ไม่อยากใช้คำว่าปันใจแต่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้เห็นเขาไม่ได้ให้กำลังใจคุณละกันขอใช้คำนี้นะครับ เอ่อเขาอาจจะไปเปรียบเทียบมันเป็นปกติเนาะมันคนเรามันมีการเปรียบเทียบเป็นเป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นนิสัยติดที่ติดมาเขาอาจจะเปรียบเทียบชีวิตเราสองคนกับชีวิตของเขาอีกสองคนข้างหน้าคู่อื่นๆหรือเปรียบเทียบระหว่างคุณกับใครสักคนนึงว่าอะไรยังไงนั่นนู่นนี่มันเป็นแบบนี้ฮะเจ็ดดาบสภาวะเป็นแบบนี้อืมนะ แต่ว่าในอนาคตอ่ะมันก็เป็นไพ่ของสองเหรียญเนาะมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สรุปในเดือนนี้เนี่ยการงานยังพอเป็นที่พึ่งได้พอสมควรนะครับ อ่ามีถ้าถามว่าเงินงานความรักมีอะไรให้เป็นกำลังใจให้เกาะให้ไปเรียนเรื่องการงาน ส่วนเรื่องเงินนะครับก็ มีเหตุนะครับสำรองเงินไว้นะครับหรือพยายามขยันทำงานให้ให้ได้มากยิ่งขึ้นพยายามหาเงินให้ได้หลายช่องทางมากยิ่งขึ้นเพื่อให้มันมีพอที่จะผ่อนประผ่อนปลนนะครับภาระที่เรามีอยู่ให้ให้มันสะดวกมากที่สุดส่วนเรื่องความรัก อยู่กับตัวเองดีกว่านะครับอธิบายแบบนี้เลยนะคนโสดก็ไม่ต้องไปหาใครนะครับยังไม่ใช่ช่วงเวลา เอ่อเรื่องของการงานและการเงินจะดีขึ้นจริงๆเมื่อดาวพฤหัสเขาย้ายนะถ้าจำไม่ผิดก็คือประมาณสัก ปลายเดือนมีนาคมต้นเดือนเมษาโดยประมาณนี้นะครับอ่าเรื่องของการเงินแล้วเอ้ยเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของคู่ครองคนรักความสัมพันธ์เนี่ยก็จะพลิกฟื้นมาดีขึ้นส่วนตัวคุณเองอ่ะนะครับเรื่องของกำลังใจเรื่องของบารมีหรือออร่าของตัวเองเนี่ยจะดีขึ้นเมื่อไหร่ประมาณเมื่อดาวพุธย้ายนะครับดาวพุธก็จะย้ายประมาณ กลางกลางเดือนเนาะกลางกลางเดือนกุมภา ก็น่าจะค่อยๆปรับดีขึ้นแหละนะแล้วก็ไปรอดีจริงๆอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่พฤหัสเขาย้ายเขาย้ายหนีเสาแล้วเขามีกำลังแล้วแล้วเขาไปอยู่ในภพสุภะด้วยนะครับภพแห่งความสุขความสำเร็จอะไรแบบนี้นะ อีกเดือนสองเดือนเองนะชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับสู้ไปด้วยกัน นะโอเคนะ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับหากเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนรอบข้างของตัวคุณนะแล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับในเพจ Facebook ด้วยจะขอบคุณมากๆนะ ก่อนจากกันนะครับถ้าสนใจดูยังไงก็ตามแต่ ดูใน description ด้านล่างนะครับติดต่อได้ทั้งสองทางสองทางทั้งในเรา Official แล้วก็ทางเพจ Facebook นะลาไปก่อนนะครับเจอกันในเดือนถัดไปสวัสดีครับ